เอาละครับ ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับ game TheEvilWithin นะครับ แหม โหวตนี้ชนะขาดเลยนะฮะหกสิบต่อสามสิบนี่คือแบบ เออก็ทำใจไม่ได้เหมือนกันนะที่จะเล่นโหมดยากสุดอะคือแค่ แค่เล่นปกติก็น่ากลัวไม่พอยังก็ยากอยู่แล้ว อันนี้โหมดยากสุดนี่คือมันทีเดียวตายครับ แต่ก็ช่างมันเถอะ อ่ะไหนๆเขาอยากดูเรากรี๊ดหรืออะไรก็แต่ก็นะโหมดยากสุดโหมด AKUMU ครับ One hit and it's all over โอ้ย ขออภัยในความพูดไม่ชัดด้วยฮะ เนื่องจากว่าไปทำฟันมาแล้ว เหมือนผมจะโดนล็อกฟันอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือฟันมันประกบกันไม่ได้ก็อาจจะมีพูดไม่ชัดบ้างขออภัยด้วยนะฮะ โอเค เอาว่าเรามาเล่นเกมดีกว่า โหมดสำหรับโหมดนี้นะครับ ทีเดียวตายไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่จะโดนไฟจะโดนขวดปลาจะโดนเตะโดนอะไรก็แล้วแต่เกาแขนเฉยๆก็อาจจะตายได้นะครับโหมดนี้ มาลุยกัน มันก็เกมเก่านะ น่าจะรู้เนื้อเรื่องกันมาบ้างแล้วแหละแต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้ผมก็จะ
All units, all units, eleven fifty-nine, expedite cover code three, Beacon Mental Hospital.
ทำซับให้แล้วกันนะ
one eight four copy, code three, E T A three minutes.
Copy one eight four.
Sorry, detectives. I know you're just coming off a case, but I'm afraid we're gonna have to make a detour.
Sounds serious. Is it a riot?
Call went out just before I picked you up. Said it was multiple homicides. Half a dozen units already on scene.
One three one, please advise.
Hey, maybe it's the ghost of that doctor who went schizo and chopped up all those patients.
That's not what happened. Some patients disappeared. Some kind of scandal?
Still, gives you the creeps, doesn't it?
One two seven, one two four, please respond.
Joseph, you think there's a connection?
It's a possibility. I believe the records were sealed.
Anyone on scene, respond.
Dispatch, this is Detective Castellanos in one eight four. What's the situation? Over.
one eight four, be advised. Some problem reaching all units on the scene of Beacon Memorial on
Is there any... Uh, God damn it!
Jesus!
Junior Detective Kidman. Any thoughts?
Nothing yet. I'm sure we'll know everything once we get there.
What do you make of it?
Connolly, contact dispatch and let them know what's happening. Joseph, Kidman, you're with me. We're gonna have a look around.
Right.
โอเค เข้ามาสู่ gameplay แล้วนะครับผม chap แรกน่าจะยังไม่มีอะไรมาก An emergency call นะครับ สายด่วนที่เรียกเข้ามา มันแปลอย่างนี้ป่าวะ <laughs> มันจะแปลว่าอะไรอะสายด่วนเนาะ เออช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าผมน่าจะตัด part ตาม chapter แล้วกันนะ มันมีทั้งหมด สิบห้า chap ก็น่าจะ สิบห้า part นี่แหละ ก็จะพยายามเล่นให้ผ่านให้ได้นะสำหรับโหมดยากสุด ส่วนเนื้อเรื่องผมขอไม่พากย์เสียงแล้วแล้วกันนะ เหนื่อย ทำซับอย่างเดียวก็พอละ แค่เล่นให้ผ่านนี่ก็น่าจะกินพลังชีวิตไปเยอะมากละ เออ
Smells like blood.
กลิ่นเหมือนเลือดเลย
All right. Stay sharp.
โอเค ระวังไว้ด้วย ผมเคย เล่นจบมารอบหนึ่งแล้วนะฮะ
We're gonna check it out. Don't let anyone else through this door.
โอเค
I can be an extra set of eyes.
We don't know what's happening here. You're a backup.
นั่นแหละ คือผมเคยเล่นจบมารอบหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าก็ไม่ได้รู้ในเรื่องหมดซะทีเดียวนะ <laughs> เล่นเล่นจบรอบเดียวจะไปจำจะไปจำอะไรได้หมดวะ มัน <laughs> ก็ต้องมีลืมๆกันบ้างแหละ แถมเล่นไว้นานแล้วด้วยนะ
Did you hear something?
ได้ยินอะไรไหม อืม อุ๊ย
Someone alive in here.
<laughs> ยังตกใจที่เดิม มีคนมีชีวิตอยู่ตรงนี้ ไป เขายังมีชีวิตอยู่ alive หมอ
Are you injured? What happened here?
เจ็บไหม เกิดอะไรขึ้น
Can't be real.
ไม่จริงน่า
Impossible.
เป็นไปไม่ได้
Ruvik is...
รูวิก เขา
I've got him. The security cameras might tell us something.
ผมดูแลเขาเอง ไปดูที่กล้องวงจรปิดสิ เผื่อจะบอกเราได้บ้าง อ่ะ ไป เดินให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหมเซบัส อ่ะ กล้องวงจร live feed ด้วยเนี่ย ตอนนี้เลยสดๆเลย เขายิงอะไรกัน อืม
What the hell?
อะไรวะเนี่ย วาร์ปหายตอนนั้น เฮ้ย ข้างหลังมึงอะ อืม แทงเข้าตาฉันเลย เสียงเพลงมาก่อน เอ้า นำมาโผล่ที่นี่ได้ไงเนี่ย เลือดไหลด้วย เฮ้ย หนูออกไปอย่ามายุ่ง เลือดกู หวง <laughs> เหมือนได้ยินอะ เออ ลงฆ่าสัตว์เหรอ เล่นจบมารอบนึงก็เล่นจำไม่ได้แล้วเนี่ย รู้เขาว่าอุ้ย รู้แค่ว่าโดนมัดอยู่ อุ้ยด้านข้างไม่ตายด้วยนะดิ้นดิ้นอยู่เลย แต่คนข้างหน้าเนี่ยจะน่าจะตายละสภาพนี้ โอ้โหเสียงเลือด อือหือ เขาสับอะไรอยู่วะ อืม อืม อืมอร่อยเหาะ ขออภัยในคนที่กำลังกินข้าวไปดูไปด้วยนะครับผม ภาพอาจจะไม่เจริญหูเจริญตาเท่าไหร่ <laughs> เกมนี้น่าจะได้เห็นเลือดเห็นเห็นเลือดเห็นหนองกันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เออ แต่สำหรับผมก็ชินแล้วแหละ เล่นจบมารอบนึงก็ นะ น่าชินได้แหละ กด spacebar กด spacebar พร่ำเพรื่อมากเกมนี้บอกเลย เออ spacebar บนคีย์บอร์ดกูจะพังเอ้ย ฟ้าอืม ตัดเชือกเลย อ่ะ นั่นแหละ หลังหลังดอกไปเลยทีนึง มา ความสนุกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนี่แหละครับ หั่นกันอย่างเมามันเลยนะ โอ้โห แต่ละร่าง โอ้เต็มหน้าจอเอ้ยเอ้ย โอ้ศพ เต็มไปหมด ออกไม่ได้ตามเคยนะครับ
Locked. Shit.
ใช่มันล็อกสิ ไม่ล็อกก็ไม่ใช่เกมสยองขวัญสิครับ อ่ะกด control เพื่อ sneak เรา sneak เป็นก่อนแล้ว ทำไมรู้สึก sneak มันเดินมันเดินไวกว่าตอน ตอนยืนอีกนะ ไม่เห็นนะเมื่อกี้ห่างตาเขาน่าจะเห็นนะ เออ Original Key เรื่องเอกสารผมขออนุญาตไม่แปลแล้วแล้วกันนะฮะ เพราะเรามาเน้นที่เกมการเล่นว่าเราจะผ่านหรือเปล่า ฉันเอาแค่ในเรื่องหลักๆก็น่าจะพอแล้ว แล้วก็อาจจะไม่ได้ตามเก็บครบทุกอย่างนะฮะ อาจจะแค่ฟาร์มของเพื่อให้มันสู้ได้ก็พอแล้ว นั่นแหละ ฉะนั้นเป้าหมายของการเล่นรอบนี้ก็คือ จบให้ได้ในบทระดับยากสุดก็พอครับ ผมไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอย่างอื่นแล้ว โอเค ไป ขออนุญาตแปลแค่ตอนเป็น cutscene แล้วกันนะฮะ ตอนที่เป็น dialogue ของตัวละครพูดผมขอไม่แปลแล้วกันนะ เพราะน่าจะไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น หายไปแล้ววะ เขาได้ยินเสียงเราเปิดประตูแน่เลย โอ้สภาพ อย่างกับโรงเชือด มึงมีเลื่อยหลายๆอันเนี่ยมึงเห็น เอ้ย กับดักนะเนี่ย เซบัสโดดได้ไหม <laughs> โดดไม่ได้ มาแล้ว วิ่ง เซบัสวิ่ง ไป อย่าหันไปมองหลังวิ่ง วิ่งแล้ววิ่ง โอ้ยเงาตามหลังมาแล้ว ชิบหายแล้ว ไป โอ้โหพอใส่หูฟังเล่นเสียงเสียงตีแม่งระทึกชิบหายเลย เอ้ย อย่า อืมเสียงเลื่อยใกล้ชิบหาย เอาละ ทำไม เราล้มแล้วมันไม่มันไม่เข้าเลยวะ เอ้ยไม่ได้ตัวเองตายก็ไม่มีเล่นดิโอ้ยเนาะโอ้ยไปเรื่อยเฉียดหน้าจอมาก แม่เออ โอ้ยไปเรื่อย จะทิ่มตายแล้วลงล่างลงล่าง ลงไปเร็วเซบัสเร็วเออ โอ้ยแล้วมีแผลที่ขาอยู่ใช่เหรอ มาขนาดนี้มึงไม่ติดเชื้อเนี่ยเอ้ยลบลบไปเลยลบลบลบ โอ้ยไปไหนเดี๋ยวเนี่ยกู ลงบ่อเลือดอืม โอ้ย แย่ ยักษ์ โอ้สภาพ แล้วนายมีแผลที่ขาอยู่อะเนี่ยเดินกระเพกเลยเนี่ยโอ้โหแล้วลง ลงบ่อเลือดขนาดนี้แผลจะไม่ติดเชื้อเหรอวะเนี่ย แต่ช่างมันเถอะครับ <laughs> เกมนี้ไม่น่าจะมียา ไม่มียาแบบแอลกอฮอล์เหมือน อาร์ อี เจ็ด นะ ลาดไม่ได้ เอาละเดินกระเพกไปยาวๆเลย เออ checkpoint ไป โปรไฟล์อัปเดตแล้ว เราผ่านมาได้ช่วงหนึ่ง เอ้ยมาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย ท่อระบายน้ำ เฮ้ย เสียงเหมือนมีพัง พังประตูจากข้างบนนะ เอ้ย ปีนปีนขึ้นมาได้เร็วปีนขึ้นมาได้ เออ เออ อืม เอาเข้าไป เอ้ย โอ้ย น่าสงสารมากเซวัต มาอยู่ในโลกอะไรก็ไม่รู้แถมจะโดน โดนเลื่อยปาด อีก
Where's the exit?
ทางออกอยู่ไหนเนี่ย อ่าโอโนฟอร์มเซเฟอร์ เอ่อ เดี๋ยวนะประตูนี้เข้าไม่ได้ นี่ก็เข้าไม่ได้แต่มันเรืองแสงอะน่าจะตีได้ดิ อ๋อยังตีไม่ได้ยังไม่มีอาวุธ นี่เซบาสเตียนไม่มีอาวุธทุกอย่างเลยเหรอ เป็นนักสืบภาษาอะไรเนี่ย ไปขึ้นบันไดกัน โอ้โหน่าจะสูงกันจัดเลย และระยะความเร็วในการที่เขาปีนนี่คือช้ามากโอเคขออนุญาตทำสคริปต์แป๊บนึงนะ เย้ กว่าจะมาถึง ให้ตายเถอะ เซบาสนายปีนช้ามากรู้ไหม เออกด ไป เอ่อ checkpoint อีกแล้ว ยังไม่เจอเลย checkpoint อีกแล้ว เฮ้ยหรือการ checkpoint จะเป็นการบอกว่าเราเจอวะ เอาละ เดินเสียงดังมาก ไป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  อืมเสียงประตูแต่ละบานนี่เออติดอะไรอะ <laughs> เมื่อกี้นายเดินติดอะไร ไป เปิดประตู เฮ้ย อุ้ยชิบหายมันมามันมา แอบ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 ก่อนเลยแอบเออ แอบอยู่นี่สักพักเลย นายจะมาไหมนายจะมาไหม เสียงเลื่อยอยู่ทางซ้ายแล้วตอนนี้ เอ้ย เอ้ยค่อยพูดค่อยจากันดิพี่ ประตูก็มีลูกปิดอ่ะไม่ใช้อ่ะ เอาไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวดูไม่น่ากลัวสินะ อืมถือเลื่อยมาแต่ไกล เขาไม่เห็นเราจริงเหรอวะ ไม่ไม่คิดจะสงสัยบ้างหน่อยเหรอว่าแบบได้ยินเสียงมาจากทางนี้แล้วเราน่าจะแอบอยู่ตรงไหน เออเสียงแก้วแตก โหแม่งชัดทุกอนู โอ้ยใส่หูฟังแล้วโคตรบีบหัวใจเลยแม่งเอ้ย ได้ยินเสียงหัวใจของตัวละครด้วยเนี่ยเฮ้ย อืม checkpoint แล้ว เฮ้ย ออกได้แล้วมั้งเนี่ย checkpoint บ่อยชิบหาย กูหมอบไว้ก่อนเลย โอ้ยแล้วเซบัส ขา กระเพกอยู่ ไฟได้ปะเนี่ย เฮ้ยเพิ่งเห็นตัวตัวละครเลือดออกด้วยชิบหายละ เซบัสเดินติด เฮ้ยมาปะเนี่ย มันจะเดินออกมาปะวะเฮ้ยชะเง้อนอกจอเนี่ย โอ้ยเสียงเครื่องปั่น เครื่องปั่นอะไรล่ะเลื่อย ดังมาก ไม่เห็นเราจริงเหรอ ไม่เห็นเราดีละ เฮ้ยเขาจะไปยังวะ โอเค มามามา มันเป็นไปได้วะที่เราได้เล่นจบโหมดนี้โดยไม่ตายทั้งศพอะ ไปของนู้น เออ ไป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  ไอ้เหี้ยเขาเห็นเราวะน่ะ เห็นปะวะเห็นแล้วปะวะ เสียวชิบหาย แอบกันแอบกัน เฮ้ยเขาเห็นแล้วปะวะ วิเสียงเลื่อยชาร์จมาแล้ว นี่นี่มาแล้ว เห็นแล้วปะเนี่ย อืม เอาละมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมเนี่ย เรื่องจริงเห็นแล้วนะ ไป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 เฮ้ยมีที่แอบอยู่โอ้โอ้ จะไปไหนจะไปไหน เดินไปนู่นไปนู่นไป เฮ้ยเห็นไหมเนี่ย ชิบหายละเห็นแล้วแหละเห็นแล้วแหละเห็นแล้วแหละ ไม่ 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 เซบัส ไม่ ไปหนีเขาเห็นเราแล้วโอ้ยเหรอเช็คไว้ให้ด้วย ไม่เอา โอ้โหพังขนาดนี้ไม่เจ็ดเซบัสวิ่งเร็วโอ้ยโอ้โหเงาข้างหลังตามมาโคตรใกล้ โอ้เซบัสทนทุเลมาก เซบัสลุกก่อน เซบัส ลุกเฮ้ยใครเปิดลิฟต์ให้วะขอบคุณมากลิฟต์เปิดแล้วเข้าไปเร็วโอ้ยเข้าไปเร็ว อืม โอ้ยลุ้นระทึกเหลือเกิน เฮ้ย ไปเลยนะ โอ้เงียบเชีย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าประตูลิฟต์แข็งแรงกว่าเลื่อยนะ <laughs> เลื่อยหันไม่เข้า เฮ้ย เปิดชามแรกมากูก็หัวใจระทึกเลย เป็นไงบ้างไซบัส อะไรอะ บุหรี่เหรอ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสูบบุหรี่ตอนนี้มันไม่ดี เฮ้ยภาพตัดฉาก มงคลเพเจอร์ภูมิใจนำเสนอ The Evil Within Bethesda Softworks Present A Tango Game Gameworks Production Story โดยอิทารุโยโกยามะ Music โดยมาซาฟุมิทากาดะ Concept Design โดยอิคุมินาคาคุมะอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> Art Director อันนี้อ่านว่าอะไรอะ นาโอกิเหรอ นาโอกิ นี่คนญี่ปุ่นทำหมดเลยเนี่ย เกมมาดูไม่ใช่คนญี่ปุ่นเลยนะ เอาละครับ The Evil Within สยองนอกเกม เปิดซีรีส์ใหม่แล้วต้องจบให้ได้ แล้ว <laughs> เรียกความยากสุดด้วยนะโอ้โห มา ลุยกัน อย่างน้อยก็ภาวนาให้ผมได้ จบภายในสิบห้า part แบบ อุ้ยเชิด มีอะไรค่อยพูดค่อยจากันดิ เอ้ยนี่ศพตำรวจจริงใช่ไหมเนี่ยสามคน ไปเซวัตโอ้ โอเค ไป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  ข้างนอกอะไรถล่มแล้วอือ cutscene โอ้โหเมือง เกิดอะไรขึ้นที่นี่วะเนี่ย อ๋อรถ ambulance นักสืบครับ เข้ามาเร็ว โอ้ยใส่กระจก โว้โว้โว้ โอ้ยโอ้ย อาจจะหายล้อติดเอ้ยยังไม่ติดนะ ทำไมเปิดประตูให้เข้าไปแล้ว <laughs> ไม่ได้ครับไม่มีเวลาแล้วไป อ่าไอลูวิกนะ อยู่ข้างบนหัวไปเลย อ๋อ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยทุกคน
Hey, where's Joseph?
โจเซฟไปไหน
Sorry, but you never came out. I waited, but... Uh...
อ๋อรอไม่ได้มาไม่ทัน
Please, settle down, Leslie.
ใจเย็นไว้เลยที่ใจเย็นไว้
Settle down, Leslie.
คนไข้ชื่อเลสลี่ นะฮะ
Settle down, Leslie.
Shit! There's no going back.
เว้ยเลย เราถอยหลังไม่ได้แล้ว จะให้กูขับรถไปเนี่ยมุมมองเนี้ย โว้ หืม โอ้ยขับรถ คุมรถไว้คุมรถไว้ ไม่นะเครนเครนกำลังจะลงมาแล้ว หักเลี้ยวขวา เออ รอดไปได้อย่างหวุดหวิด อืม เยเก้ ดิฟขนาดนี้ คนขับรถระดับเทพแน่นอน เฮ้ยอะไรอะ ตึกเลือดอะถามจริง อะไรวะเนี่ย ช่องแคบมาแล้วกาเข้าไปอืม เกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้เนี่ย อย่างน้อยก็ผ่านมาได้ โหเมือง สภาพเมือง <laughs> ดูไม่ได้เลย เละภายในพริบตา อ่าบ่นพึมพำอะไร
Damn it. Are we cut off from everyone?
บ้าจริงเราโดนตัดขาดจากทุกคน ทุกคนอาจตายแล้วก็ได้นะ
Everyone all right back there?
ข้างหลังเป็นไงบ้าง
Just a few bumps, we're fine.
กระแทกนิดหน่อยไม่เป็นไร
We will be once we're far away.
ไฟ
A little further and we'll be fine.
อืม เฮ้ย ลูวิกอยู่ข้างหลังฮิตแมนหันไปดู
Fine.
คิดแมนดิผู้หญิงไฟ ไฟ
Fine. Fine.
เอา เปลี่ยนคำอีก เปลี่ยนเป็นคำฟอล คำไม่มงคลด้วย โอ้แย่แล้ว เอา ชิบหายแล้วกายล่าก็เนี่ย คอนเนลลี่ ระวัง อืม ดิ่งลงพระสุธาล่องลอย อืม เกิดอะไรขึ้นอีก โอเค chapter one เคลียร์ไปแล้วนะครับ ก็ คิดยังไงกับการเล่นในครั้งนี้นะคิดว่าผมจะผ่านรอดตลอดรอดฝั่งไปถึง part สิบห้าได้หรือไม่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ตั้งข้างล่างแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับไปแล้วบ๊ายบายวู้